ซินแสเข่งผ่าดวงบิ๊กโจ๊กค่ะสะดุดวิบากกรรมเจอศัตรูอิจฉาริษยาใส่ร้ายตกเก้าอี้ผบ.ตร.ค่ะ จากกรณีที่ตำรวจไซเบอร์ได้นำหมายเข้าค้นตรวจสอบบ้านพักของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือว่าบิ๊กโจ๊กนะคะรองผบ.ตร.ภายในหมู่บ้านในซอยวิภาวดี 60 หลังสโมสรตำรวจหลังพบเกี่ยวข้องกับการพนันออนไลน์ค่ะต่อมาพลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรอดีตผบช.ปส.เปิดใจกับผู้สื่อข่าวไทยนิวนะคะได้มีการระบุว่ากรณีการบุกตรวจค้นบ้านบิ๊กโจ๊กรองผบ.ตร.ยอมรับว่ายุคสมัยของตนเองไม่เคยมีเรื่องแบบนี้การค้นบ้านผู้บังคับบัญชาระดับสูงอย่างรองผบ.ตร.พลตำรวจโทเรวัชได้เล่าถึงเหตุการณ์นาทีที่ชุดตรวจค้นเข้าไปในหมู่บ้านว่าตนเองเนี่ยอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเดียวกับท่านรองผบ.ตร.นะคะกำลังขับรถไปซื้อผักค่ะเจอเข้ากับขบวนรถชุดตรวจค้นจึงแวะสอบถามด้วยความว่าไปตรวจค้นเป้าหมายก็คิดว่าท่านสุรเชษฐ์นัดลูกน้องไปตรวจค้นพูดคุยกับบรรดาอดีตลูกน้องและลูกศิษย์ยังพูดคุยหัวเราะสนุกสนานแต่ขากลับมาปิดหน้าปิดตาใส่ไอ้โม่งกันทุกคนถามอีกรอบจึงทราบว่ามาค้นบ้านเป้าหมายและเพิ่งรู้ว่าเป็นบ้านของท่านโจ๊กพลตำรวจโทเรวัชเชื่อว่าตำรวจอาจไม่ทราบจริงๆว่าเป็นบ้านใคร อย่างไรก็ตามค่ะพลตำรวจโทเรวัชยังเล่าอีกว่าส่วนตัวได้พูดคุยกับบิ๊กโจ๊กบ้างเพราะออกกำลังกายเจอกันทราบว่ามาอยู่นี่เพราะคุณพ่อป่วยไม่สบายและใกล้กับสโมสรตำรวจที่ทำงานส่วนทางด้านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ เตมียเวทนะคะอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องบิ๊กโจ๊กว่าการค้นบ้านนายตำรวจระดับใหญ่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนการที่จะไปค้นต้องมีหลักฐานมูลเหตุมากพอที่ศาลจะออกหมายมาให้ซึ่งไม่รู้ว่าผู้ที่ไปขอหมายค้นระบุข้อเท็จจริงไปให้ศาลอย่างไรศาลถึงได้ออกหมายค้นมาให้เพราะการค้นตำรวจระดับใหญ่ขนาดนี้ศาลเขาจะไม่ออกให้ง่ายๆเขาจะให้เกียรติกันยิ่งระดับผบ.ตร.หรือรองผบ.ตร.แบบนี้ด้วยมันจะต้องมีพยานหลักฐานแน่นหนาเมื่อไม่กี่ปีก่อนหน้านี้ก็มีการตรวจค้นบ้านปลัดกระทรวงคมนาคมพอไปตรวจค้นเจอเงินทอนต่างๆมากมายแต่อันนี้ไปค้นแล้วไม่พบการกระทำความผิดไม่มีหลักฐานอะไรก็ไม่รู้ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังการตรวจค้นมีพฤติการยังไงเพราะไปแล้วไม่เจออะไรแค่มองว่าคนนี้เป็นลูกน้องคนนี้และจะไปจับบิ๊กโจ๊กมันไม่ใช่ล่าสุดทางด้านของอาจารย์ชนทัศน์ฤทัยผ่องหรือว่าซินแสเข่งนะคะผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์และนักพยากรณ์แห่งประเทศไทยได้ออกมาผ่าดวงพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือว่าบิ๊กโจ๊กค่ะรองผบ.ตร.นะคะซึ่งทางซินแสเข่งเนี่ยบอกว่าดวงชะตาขณะนี้ตกเกณฑ์อุปสรรคศัตรูจากผู้ไม่หวังดีอิจฉาริษยานินทาว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสียุแย่สร้างความแตกแยกทางที่ดวงชะตาตกราศีผู้นำเข้าเกณฑ์ชีวิตต้องเป็นผบ.ตร.ทำให้มีอุปสรรคในช่วงขาขึ้นต้องได้ดั่งใจที่คาดหวัง หากไม่ตกดวงชะตาศัตรูตำแหน่งอยู่แค่เอื้อม ดวงชะตาของบิ๊กโจ๊กยังมีเส้นทางชีวิตอันยาวไกลแต่ให้มีอุปสรรคเพราะอนาคตตำแหน่งผบ.ตร.สวรรค์อยู่แค่เอื้อมแต่เจอวิบากกรรมกลับคว้าไม่ถึงแต่ดวงชะตามีความเป็นสีกากีชัดเจนและอนาคตต้องเป็นผบ.ตร.เพราะดวงชะตาเป็นตำรวจ 100% และมีอนาคตที่ดีด้วยตำแหน่งหน้าที่การงานเพราะด้วยกำลังธาตุที่มีความมั่นคงยากจะเป็นอื่นสำหรับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะคะขณะนี้อายุ 53 ย่าง 54 ปีเป็นบุคคลที่ชอบเครียดชอบคิดอะไรล่วงหน้าบางครั้งเรื่องไม่เกิดก็มักจะคิดล่วงหน้าเป็นบุคคลที่อ่านผู้อื่นได้ออกเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียทะเยอทะยานไม่นิ่งอยู่กับที่และมีดวงของวันเวลาสมพงษ์กับดวงชะตาหากเดินทางไปเส้นทางวงการสีกากีก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จเพราะบิ๊กโจ๊กเป็นคนมีสีธาตุในดวงชะตาของยามเกิดมีดวงราชาโชคนั่งเก้าอี้สามขามาเกิดทำให้มีความมั่นคงในตำแหน่งหน้าที่และการงานแต่พอเข้าช่วงปีแห่งทุกขลาภทุกข์ก็คือมีเรื่องให้ความขัดแย้งเป็นศัตรูเข้ามาเกี่ยวข้องมีเรื่องของอุปสรรคเข้ามาทำลายปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งทำให้เป็นอุปสรรคไม่ได้ดั่งใจที่คาดหวังซินแสเข่งกล่าวเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าหลังจากนี้ชีวิตบิ๊กโจ๊กก็จะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมากขึ้นเพราะเดือนแห่งศัตรูเมื่อย่างเข้าสู่เดือนตุลาคมเป็นเดือนที่ดีหากไม่ท้อแท้หรือท้อถอยไม่ต้องห่วงเพราะดวงชะตาไม่หนีสีกากีและมีโอกาสเป็นผู้นำสูงสุดของวงการสีกากีอย่างแน่นอนค่ะ